สวัสดีครับพี่น้องรายการพระคำนำสุขมาถึงท่านแล้วนะคะฮาเลลูยา อธิษฐานก่อนค่ะฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เพคะลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ทุกลมหายใจเพคะ ขอบคุณสำหรับความรักสำหรับลมหายใจสำหรับการเยียวยารักษาโรคสำหรับการดูแลเลี้ยงดูไม่ขัดสนในแต่ละวันสำหรับการอารักขาทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงสำหรับทรงไถ่ให้พ้นบึงไฟนรกให้พ้นโลกีวิสัยทั้งปวงให้พบความรอดให้มีชีวิตนิรันดร์ ให้ได้มงกุฎสวรรค์ให้ได้ของประทานทั้งเก้าอย่างให้ได้พระสิริเทลงมาเต็มร่างให้ได้บ้านสวรรค์ที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้ทุกคน ที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดในการเฝ้าเดี่ยวในการแชร์พระพรทุกวันวางมือให้ผู้คนอธิษฐานให้ผู้คนทั่วโลกให้กลับใจจากบาปมาหาพระเจ้าก่อนหมดเวลา ขอพระเจ้าเสด็จมาเป็นประธานในพิธีเถิดเพคะ พันธกิจจะได้ไม่ล่มผีมารซาตานไม่มีสิทธิ์มีส่วนในพันธกิจของพระเจ้าอีกต่อไปเพคะขอพระเจ้าเทพระพรลงมาให้ลูกลูกทุกคนที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาด โอ้พระบิดาหากลูกทุกคนทำผิดเรื่องไรกราบขอประทานอภัยบาปด้วยเถิดเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์ที่ให้จัดรายการนี้ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมนโบกมือสัมผัสกับพระเจ้ากดหัวใจรัวๆให้พระเจ้าปีใหม่แล้วตั้งใจรับใช้นะคะ Thank Jesus, praise Lord, praise Lord, for everything, for healing. Thank Jesus, praise Lord, praise Lord. ขอบคุณพระเยซูสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้านะแม่มาสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าช่วยคนให้รอดคนตาบอดก็ให้ได้คนตายก็พูดได้เป็นโรคไรให้ได้ทั้งเพอ้าวสรรเสริญพระเจ้านะแม่มาสรรเสริญพระเจ้า พระเยซูคริสต์ทรงนำชีวิตให้เดินทางธรรมให้ศึกษาและให้จดจำนำพระคำมาน้อมบำเพ็ญคนบริสุทธิ์นำไปเมืองฟ้าพระบิดานำพาให้เห็นความชั่วทุกอย่างงดเว้นรีบบำเพ็ญด้วยความจริงใจพระเจ้ามาเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความคิดให้เป็นคนใหม่พระวิญญาณสถิตในใจเป็นธารที่ไหลล้นใจทุกคน เลเซโยฟาเรเซโยฟาเรเซโยฟาเร ทางพระเจ้าเข้าสวรรค์นั้นเที่ยงแท้ ทางพระเจ้ามีผันแปรมีเหลวไหล ทางพระเจ้าทางบริสุทธิ์หยุดบาปเว้นไป ทางพระเจ้าให้กลับใจใหม่ไม่ทำชั่วให้กลัวพระเจ้า ฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้า ขอพระพรจากสวรรค์นั้นเทลงมา จากฟ้าฟ้าซึ่งมาจากพระเยซู ขอพระคุณนาพระองค์ที่ทรงช่วยกู้ รักพระเยซูคือรักแท้แน่กว่าผู้ใด ขอสรรเสริญพระเจ้าทุกวินาที ขอสดุดีพระเจ้าหมดทั้งหัวใจจะเป็นหรือจะตายจะหัวเราะหรือร้องไห้จะอยู่เพื่อรับใช้พระเจ้าทุกวัน อาเมนอยู่เพื่อรับใช้พระเจ้าทุกวันนะคะปีใหม่แล้ว พระเยซูอยู่ใกล้เราไม่เคยห่างเป็นแสงสว่างได้สุขสุขทุกยอมยากคอยป้องกันภัยไม่มีสิ่งร้ายในทุกเวลา ทรงเมตตาเหล่าประชาทั่วทั้งแผ่นดิน ขอก้มกราบกราบพระเจ้าก่อนลูกขอก้มกราบพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ ลูกวางใจไปร้ายใดไม่สูญสิ้น ขอพระองค์ทรงให้ทุกคนพ้นมลทิน ปลดบาปสิ้นพระโลหิตหลั่งรินเพื่อเราทุกคน อาเมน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  ผู้ใดมีกราประทับของพระเยซู ประกาศให้รู้ทรงกู้ให้ทุกคนรอด จงรักษาความเชื่อให้ตลอด ได้รับความรอดตลอดกับกันนั้นทุกคนเอ่ยฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้า ทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า ทุกคำเช้าสรรเสริญจนหมดหัวใจ สรรเสริญพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ กำแพงเมืองไทยนานามใดในโลกนี้เอ่ยอาเมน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  อธิษฐานจนน้ำตาไหลทิ้งบาปใส่กับใจเชื่อพระเจ้าพระองค์ทรงตั้งโศกเศร้าเชื่อพระเจ้าพบความรอดทุกคนอธิษฐานเหมือนไฟคุกรุ่นสำนึกพระคุณจึงได้เกิดผลสภาพผิดกับจิตกายตนขอเต็มล้นในพระวิญญาณเด็กเล็กหนุ่มสาวเฒ่าแก่เฝ้าดูแลร่วมอธิษฐานจนตายชายเป็นสัญญาณเพื่อเดินผ่านเข้าสวรรค์นั้นอาเมน ผู้อธิษฐานเมตตาหน้างามนักอีกพงพักนนละอองผุดผ่องใสแสนสำราญเบิกบานดวงฤทัยความทุกข์ใดไม่มีมาแผ่วพานยามตื่นหรือหลับก็สบายทั้งกายจิตหากนิมิตเป็นฝันดีทุกสถานจะมีพระเจ้าคุ้มภัยในทุกการสุขสรานท่านปกป้องคุ้มครองกายผู้เจริญเมตตาคราตายแล้วจิตแน่แน่สู่สวรรค์นั้นจุดหมายให้เร่งภาวนากันเถิดทั้งหญิงชายยังไม่สายก่อนตายให้เร่งทำให้เร่งทำทุกวันอย่าประมาทในชีวิตเพราะความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายไหมพรุ่งนี้ นะไม่รู้ว่าตายต่อหรือฉะนั้นต้องรีบทำความดีภาษาใต้ว่าไม่รู้ตายต่อเรียนไม่รู้พระเจ้ามารับต่อเรือนต้องแค่ทำความดีพี่น้องเออขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ทูตสวรรค์ร่วมกันบรรเลงขอพระพรลงมาทั่วทิศขอพระคริสต์ทรงนำทั่วลาสิ่งชั่วร้ายหายไปในพริบตาพระบิดาทรงช่วยอวยพรใจฮาเลลูยา สัลลาตาราเซฮาเลลูยาสัลลาตาราเซ สัลลาตาราเซ สัลลาตาราเซฮาเลลูยา นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงขอสิ่งชั่วร้ายหมดไปในนามพระเยซูอาเมน โลกนี้จะมีความสุขเพราะทุกคนมาบำเพ็ญธรรมกันทั่วโลกาพาสุขสันต์โดนไปนั่นและไอ้มัดได้แม็ดแม่โลกจะแตกแจกเป็นซองเสียงฝ่าผ้าเปรียงลงมาก็อย่าหวาดกลัวเพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี่คุ้มครองอาแม่เออพระเจ้านี่คุ้มครอง พระเจ้าคุ้มครองทุกคนที่ชอบธรรมและยำเกรงพระเจ้านะคะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ช่วงนี้พระคำอังกฤษเป็นไทยแปลนะ อ๋อกล่าวพยานนิดนึงนะขอบคุณพระเจ้านะ หนึ่งเรื่องที่หนึ่งคือเดินทางปลอดภัยแล้วไม่เป็นขออธิษฐานขอสิบเรื่องได้หมดทั้งสิบเรื่องนะ ขอให้ลูกศิษย์มั่งขอให้สามีหายมั่งขอให้คนโน้นหายคนนี้หายก็เดินได้แล้วนะอ่าแล้วก็ เรื่องต่อไปคือไม่เป็นเอ่อ ที่บ้านนู้นนะกุญแจหายใช่ไหมไม่เป็นก็ทำผือทีเดียวเปิดประตูหลังก็ไม่ได้ทำผือทีเดียวไม่เป็นก็ นึกถึงพระเจ้าแล้วก็พระบิดาขอให้ได้ไขกุญแจหลังทีเถิดเพราะต้องไปซักผ้าเพราะว่าจะกลับบ้านแล้วใช่ไหม แล้วไม่เป็นอธิษฐานหนึ่งนาทีเองพี่น้องไม่เป็นก็ไปรู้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 กุญแจเลย เอาได้กุญแจสำรองดียังไขได้อะไขไปเปิดประตูหลังไปซักผ้าได้ไม่งั้นไปซักผ้าไม่ได้ทำเปลือพี่น้องขอบคุณพระเจ้านะยิ่งใหญ่พระเจ้ายิ่งใหญ่ต่อไปเรื่องต่อไปคือ ส้มมาเมื่อวานแม่เพนทานส้มมันติดคอติดคอแล้วหายใจไม่ออกแม่เพนบอกพระบิดาพระบิดาช่วยลูกด้วยนะจะรับลูกไปตอนนี้เลยเหรอ <laughs> นึกนะปีใหม่นี้พระเจ้าจะรับแม่เพนไปเพราะแม่เพนทำทำคะแนนเหมือนถ้าทางโลกคะแนนบุญนะครบแล้ว <laughs> แม่เพนคิดในใจตลอดเพราะแม่เพนเอ่อเอ่ออะไรนะอธิษฐานอ่านพระคำนำประกาศไม่ขาดพระพรเลยแปดปีแล้วปีนี้ปีที่เก้าแล้วใช่ไหม คิดว่าพระเจ้ามารับเลย เสร็จแล้วแน่นแน่นแน่นเลยทำเผือพี่น้องก็ขอพระบิดาช่วยลูกด้วยพระบิดาช่วยลูกด้วยก็ออกมาเลยส้มออกมาเลยพี่น้องอยู่ๆก็ออกมาพึกเลย เฮ้ยหายใจได้ไม่งั้นหายใจไม่ออกแน่นนะขอบคุณพระเจ้าน้ำตาไหลเลยพี่น้องนี่ไงมีพระเจ้าไม่เป็นจะขอแล้วอธิษฐาน ร้องไห้ไปด้วยเวลาอยู่คนเดียวนะขอบคุณพระเจ้าที่ทรงดูแลอย่างดี นะพระเจ้าจะจัดเป็นเลาะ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 นะให้ทุกเรื่องเลยเป็นสิบสิบเรื่องในแต่ละวันเนี่ย ขออะไรก็สำเร็จหมด ถ้าให้ติดสนิทจริงๆพี่น้องเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์บริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์หันจากบาปร้อยเปอร์เซ็นต์ทำตามพระคัมภีร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามตามการทรงนำร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพระเจ้าจะอยู่ด้วยตลอด ไม่เป็นรู้นี่ไม่งั้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วตั้งแต่ตอนทุ่มมาไม่เป็นอาบน้ำจะเฝ้าพระเจ้าแน่นะ ส้มมันติดคอพี่น้อง ทานทานกลืนลงแล้วนี่แต่อยู่ๆไม่เป็น เอ่ออาบน้ำมันอาบน้ำแล้วไอหน่อยนั้นไอเพราะน้ำเย็นนี่นะ แล้วก็มันจะออกมานั้นเล่าให้ฟัง ว่ามันติดเลยพี่น้องติดคอเลยทีนี้ทำผือเดียวนึกถึงพระเจ้าจำไว้พี่น้องนึกถึงพระเจ้าตลอดพระเจ้าอยู่ด้วยกับเราตลอดแล้วไม่เป็นสั่งลูกว่าเป็นยาไว้แล้วถ้าเกิดแม่ไม่ได้จัดรายการแสดงว่า แม่ไปแล้ว <laughs> พระเจ้ามารับแล้ว <laughs> เตรียมพร้อมทุกเมื่อเติมน้ำมันตะเกียงไว้เต็มทุกวันนะพวกเราทุกคนนะอย่าประมาทในชีวิตเพราะไม่ทราบว่าอยู่ๆพระเจ้ารับแบบไอโนกหรืออาริยาเอลียาไปเลยนั้น ไม่เป็นอธิษฐานขอวันนั้นพี่น้องนะอ่าทีนี้ อธิษฐานเกี่ยวกับพระคำอังกฤษเป็นไทยแปลอธิษฐานก่อนค่ะฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เพคะลูกขอสรรเสริญ ขอบพระคุณพระองค์ทุกลมหายใจเพคะ ขอพระเจ้าเปิดตาใจฝ่ายวิญญาณของลูกทุกคนด้วยเถิดให้เข้าใจว่าพระเจ้าใช้ทำอะไรในวันนี้เอาพระคำมาประดับร่างกายทุกคนให้ปลอดภัย จากโรคภัยไข้เจ็บปลอดภัยจากมารมาเบียดเบียนผีมารมาลักฆ่าทำลายเห็นไหมพี่น้องถ้าเกิด ผีมารมาฆ่าไม่เป็นเมื่อวานก็ไปแล้วแต่พระเจ้าอยู่ด้วยพระเจ้ายังไม่ให้ไปยังเป็นประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ทั้งหลายเพราะพระคำของพระเจ้านั้นมีชีวิตทรงพลานุภาพคมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆแทงทะลุแม้กระทั่งจิตและวิญญาณข้อต่อและไขกระดูกวินิจฉัยความคิดและท่าทีในใจ ฉะนั้นพระคำในวันนี้เป็นฤทธิ์เป็นเดชเป็นเลือดเป็นเนื้อเป็นชีวิตแทงทะลุจิตญาณทุกดวงให้เกิดผลร้อยเท่าหกสิบเท่าสามสิบเท่าตามที่หว่านไปด้วยเถิดในวันนี้ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะที่ให้จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน พระคำที่มาถึงท่านมัทธิวบทที่หกข้อสิบห้าเวอร์ชันอังกฤษว่า but if you do not forgive เห็นไหมถ้าเราไม่ไม่ยกโทษให้คนอื่นนั้น นะ forgive men uh, their trespass นะสิ่งที่ล่วงเกินไปนะ neither will your father forgive your trespass เห็นไหม ถ้าท่านไม่ยกความผิดของเพื่อนมนุษย์พระบิดาของท่านก็จะไม่ทรงยก ความผิดของท่านเหมือนกันฉะนั้นโทษ ใครทำผิดต่อเราเราอภัยใครล่วงเกินต่อเราให้อภัยใครด่าเราให้อภัยใครอิจฉาเราให้อภัยให้อภัยหมดนั่นเองพี่น้องก่อนจะละสังขารไปนั้นนะให้อภัยหมดไม่โกรธ เนี่ยบางคนเห็นไหมสองปีแล้วเอาปีนี้ปีที่สามแล้วแหละยังไม่มาดีกับไม่เป็นเลยไม่เป็นบอกอย่าไปยุ่ง มีสามีอยู่แล้วอย่าไปยุ่ง มีสามีอยู่แล้วไปอย่าไปมีกิ๊กนะมีตั้งห้าคนในเวลาเดียวกันไม่เป็นว่าบอกไปยัน สอนไปยันโกรธสามปียังไม่มาดี <laughs> หวัดดี <laughs> ปีใหม่แล้วต้องคืนดีหมดพี่น้องแล้วให้อภัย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  พระเจ้าก็ให้อภัยเราแต่ถ้าเราไม่อภัยพระเจ้าก็ไม่ให้อภัยเลยเรายังมีผิดบาปอยู่เลยนึกออกไหมอ่า ปีใหม่นะโปรดให้อภัยแก่ทุกคนทุกแห่งหนเดินบนทางของพระองค์ยกโทษผิดคิดอภัยใจสูงส่งขอพระองค์นำทางตลอดเวลาเอ้ยเอ้ยเอ้ยนะให้พระเจ้านำทางตลอดนะ ปีใหม่ให้ใจเป็นสุขให้คนทุกยุคเป็นสุขทั่วล่าเดินตามพระองค์ทรงนำทุกเวลา ขอพระบิดาทรงจูงมือไปเห็นไหมพระเจ้าจูงมือตลอดนะพระหัตถ์พระเจ้าทรงนำทุกที่เสร็จงานโลกนี้ต้องขอลาไกลพ้นทุกข์พ้นโศกใดๆอ้าวพ้นทุกข์พ้นโศกใดๆข้าขอไปกับพระคริสต์นิจนิรันดร์เห็นไหม พระเจ้าชักมือให้แต่งแสดงว่าเหมือนกับทุกคนแน่ในโลกนี้พอพระเจ้ามารับแล้วต้องไปอยู่กับพระคริสต์นิจนิรันดร์แล้วนึกออกไหมเพลงนี้แม่เพนก็ชอบนะ ให้ทุกคนได้เป็นสุขพอเสร็จงานทางโลกก็ไปอยู่กับพระเจ้านึกออกไหมสรุปได้อย่างนั้น อ่ามัทธิวบทที่สิบแปดข้อสามสิบห้า So my heavenly Father also will do to you if each of you from his heart does not forgive his brother his trespass เหมือนกันนะพระบิดาของเราผู้ทรงสถิตในสวรรค์จะทรงกระทำแก่ท่านทุกคนอย่างนั้นถ้าหากว่าท่านแต่ละคนไม่ยกโทษให้แก่พี่น้องของท่านด้วยใจกว้างขวางเราต้องยกโทษด้วยใจกว้างขวางด้วยใจเมตตาด้วยใจกรุณาด้วยใจปราณีใช่ไหมเราอย่ายกโทษแบบ กล้ำกลืนใจเย็นฝืนใจเย็นนึกออกไหมบางคนฝืนใจเออ เอาเธอให้อภัยเอาให้อภัยแต่ใจขคลักคลักคลักข้างน้อยโยพระเจ้าเลยที่ใจโย พระเจ้าเห็นที่ใจโยฉะนั้นยกโทษนี่ต้องกายวาจาใจต้องสำรวมหมดยกโทษให้จริงพี่น้องไม่ใช่ยกโทษขี้หกนะถ้าขี้หกพระเจ้าก็รู้ พระเจ้าดูวาระใจทุกคนนั้น พระบิดาผู้ทรงสถิตในสวรรค์ให้อภัยนั้นแก่เราทุกคนจึงควรให้อภัยไม่โกรธโลภหลงรักพระองค์เชื่อพระองค์ให้อภัยใจกว้างขวางเอ่ยด้วยใจเมตตาเอ่ยนั่นเอง ต่อไป ยากอบบทที่สองข้อสิบ For whoever can can keep the whole law and yet stumble in one point he is uh, guilty of all เห็นไหมเพราะว่าผู้ใดรักษาธรรมบัญญัติได้ทั้งหมด แต่ผิดอยู่ข้อเดียวผู้นั้น เป็นผู้ผิดธรรมบัญญัติทั้งหมดอันนี้แม่เป็นพูดบ่อยๆช่วงสุดท้ายของรายการรักษาธรรมบัญญัติไว้ดีอย่าให้ผิดผิดข้อเดียวคือผิดหมดนะพูดบ่อย ฉะนั้นพี่น้องอย่าให้ผิดนะใครผิดธรรมบัญญัติเพียงข้อเดียวนี้ก็รู้ดีว่าผิดทั้งหมดทุกคนอย่าพูดปดผิดทั้งหมดหาก เรา ไม่ทำ ตามพระองค์ทรงนำต้องทำตามพระองค์ทรงนำ ไม่เป็นนี่ทำตามพระเจ้าทรงนำนะคะ พระเจ้าให้ท่องจำเพลงนี้นะปีใหม่แล้วนะหนึ่งวันอ่านพระคัมภีร์หนึ่งวันนี้เป็นวันกุศล หนึ่งวันไม่เอาไม่อ่านหนึ่งวันนั้นมีชีวิตสูญเปล่าหนึ่งวันช่วยสารส่งข่าวหนึ่งวันเล่าข่าวประเสริฐต่อไป หนึ่งวันยาได้ลดละเพราะพระเจ้าตรัสความยิ่งใหญ่ขอประกาศข่าวพระเจ้าเรื่อยไปถึงหลักใจไปสวรรค์นั้นทุกคนอาเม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 น ข้าวางใจในองค์พระเยซู ผู้ทรงกู้ให้รอดปลอดภัย ข้าได้รอดโดยพระคุณที่ยิ่งใหญ่ ข้าวางใจในรักของพระองค์ ข้าวางใจในองค์พระเยซู ผู้ทรงอยู่ผู้ทรงคุ้มภัยไม่ให้หลง ผู้ทรงฤทธีและมีรักแท้ที่มั่นคง เพราะพระองค์ทรงดูแลทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมง เพราะพระองค์ทรงดูแลทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงพระองค์ทรงดูแลทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงนะขอบคุณพระเจ้าทุกลมหายใจเพราะอะไรอะพี่น้อง ฮาเลลูยาสามครั้ง ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา เอาพูดตามฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยานะต่อไป พระองค์ทรงฤทธีมีเดชานุภาพ ขอก้มกราบนอบน้อมด้วยถ่อมใจ ทรงชอบธรรมนำทางที่ยิ่งใหญ่ เดินตามไปจนถึงวันตาย ขอดำเนินเดินทางอย่างเที่ยงธรรม ขอทรงนำข้ามโลกอันเลวร้าย ขอรับใช้ไม่ว่าจะเป็นหรือจะตาย ลำบากหรือสบายตั้งใจมาอยู่กับพระเยซู ลำบากหรือสบายตั้งใจมาอยู่กับพระเยซู ลำบากหรือสบายตั้งใจมาอยู่กับพระเยซูเห็นไหมไม่ว่าลำบากหรือสบายตั้งใจไว้ว่าอยู่กับพระเจ้าตลอด ชีพนะคะ อ่าขอบคุณลูกจันทิพาด้วยแม่คิดถึงนะ พระเยซูทรงผู้ทรงธรรมคำจุนโลกเพลงนี้แม่เพนชอบมากพระเจ้าให้เขียนมาบอกพี่น้องนะคะ อ่า พระเยซูผู้ทรงธรรมคำจุนโลก ดับทุกโศกโรคภัยให้หายสิ้น ช่วยคนบาปกลับใจได้พ้นมลทิน ทั้งแผ่นดินทรงช่วยอวยพรชัย ทรงดูแลคนสวรรค์ของพระองค์ พวกเราเป็นคนสวรรค์นะคะลูกจันทิพาด้วยเป็นคนสวรรค์นะจ๊ะ ทรงดูแลคนสวรรค์ของพระองค์ ทรงซื่อตรงด้วยรักแท้ที่ยิ่งใหญ่ ทรงขับไล่ผีมารร้ายมาลายไป ทรงยิ่งใหญ่หนานามใดในโลกนี้เอ่ยอาเม นอาเมนอาเมนอาเมนเห็นไหม ต่อไป ภาษาใต้อันนี้ภาษาใต้เมื่อคืนไม่เอ่อพระเจ้าให้แต่งนะคะ วันนี้พระเจ้าอวยพรมาฟังคำสอนและมาตามาตา เอาพระคำนำชุบชีว่าอ้อมาแม่เออและนำชุบชีว่าทุกคนแม่น่าจะเจริญเจริญเอาว่าแม่เออจะเจริญเจริญ พระเจ้าทรงปกป้องทรงคุ้มครองอย่าเที่ยวจนเพลิน ขอให้มาหาพระเจ้ารีบเดินรีบเดิน อย่ามัวล่งเพลินไปล่งทางมาร <laughs> นะแม่เอออย่าไปล่งทางมารนะเมื่อคืนพระเจ้าให้แต่งนะคะวันนี้พระเจ้าอวยพรข้อยอก้อนครูเพ็ญข้อลา ต่อเช้าพบกันแล้วหน้าเอ้าต่อเช้าพบกันแล้วหน้าพอถึงเวลามาพบกันพบกัน พี่น้องช่วยแชร์ช่วยแชร์ถึงพ่อถึงแม่คนแก่สุขสัน ช่วยแชร์ทุกวันทุกวันพระเจ้านั้นอวยพรทุกท่านเอ้ยน้าแม่เอ้ยและอวยพรทุกคนเอ้ยนั่นแน่อ่าพระเจ้าให้แต่งก็หนุกดีนะภาษาใต้นะคะ อ่าภาษาใต้ ฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้าต้องสรรเสริญพระเจ้าทุกครั้งพี่น้องเพราะเกิดมาเพื่อสรรเสริญพระเจ้าทุกปากทุกลิ้นสรรเสริญพระเจ้านะคะแล้วพระเจ้าจะเทพระพรลงมาปากเป็นพรปากศักดิ์สิทธิ์ปากมีฤทธิ์พูดแต่พระคำและสรรเสริญพระเจ้าโอเคเนาะขอการรับใช้ในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนจงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชนให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกา ให้เดินทางสว่างของพระเจ้าทุกค่ำเช้าอ่านพระคำทำตามงามโทษลาเพราะทุกชีวิตที่เกิดมาต้องมรณาถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ใครทำดีได้ขึ้นสวรรค์ใครทำชั่วลงบึงไฟนรกไม่เป็นไปเห็นมาแล้วถึงมาบอกทุกวันแต่บางคนไม่เชื่อไม่ผือแต่พระเจ้าให้ประกาศทุกวันพี่น้องขอบคุณพระเจ้าที่ให้เห็นขอบคุณพระเจ้าที่ให้ประกาศขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน อ่าช่วงนี้รับเชื่อพูดตามดังๆเลยนะเป็นคนใหม่นะในพระเยซูเสียทีได้เกิดใหม่ ได้เป็นคนสวรรค์ได้เป็นพลเมืองสวรรค์ประชากรสวรรค์ของพระเจ้าพระเจ้าทรงเลือกไว้ทุกคนเลือกลูกอภิญญาลูกเจ้าเอลูกจงดีลูกจันทิพา ลูกจักริดลูกตองพรพี่รัตดาน้องเมธาน้องสองล่าเห็นไหมพระเจ้าจะเลือกไว้หมดอาจารย์แอด อาจารย์หมอวรุณอาจารย์ลูกแชมป์เห็นไหมอาจารย์อาจารย์น้องแมวอาจารย์วุฒิชัยน้องเพลินอาจารย์ปราโมทน้องตุ้มอาจารย์ไพโรจน์แม่เหลียว ลูกรุนลูกพาลูกเสาลูกมนตรีลูกไปลูกประยุทธ์ลูกมุนนะพระเจ้าจะเรียกไว้หมดลูกติ๋มพระเจ้าเรียกไว้หมดเห็นไหมอ่ะ ฉะนั้นพี่น้องต้องขอบคุณขอบคุณน้ำตาไหลซิกซิกทุกวันนะคะ ยกเสียงขึ้นใครที่รับเชื่อเสร็จไปรับบัพติศมาที่โบสถ์ใกล้ๆบ้านท่านนะคะไปฟังพระคำให้เข้าใจซึมลึกเข้าไปในออสโมซิสให้เข้าในกระดูกเราเนี่ยแล้วปฏิบัติตามถึงเกิดผล บางคนไม่ติดสนิทไม่เกิดผลนะคะยกเสียงขึ้นค่ะ ข้าแต่พระบิดา ลูกปรารถนาพระองค์สุดใจ ด้วยชีวิตลูก ผูกผิดบาปมานาน ผีซาตานมาแย่งใจไป เคยทำผิดบาป ขอสารภาพกับใจ ขอพระองค์ทรงอภัยเถิดเจ้าค่ะพระบิดา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขออัญเชิญพระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์ชีวิต เปลี่ยนจิตใจใหม่ ชุบชีพใหม่ ปลดบาปและคำสาปแช่ง ปลดพันธนาการ ผีมารซาตานจากบรรพบุรุษที่เคยทำมา ขอพระบิดาทรงนำพาชีวิตลูกใหม่ ให้เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ หยุดบาปเวรกรรม ทำแต่สิ่งดี ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า พระเยซูทรงมรณาสามวันก็ฟื้น คืนพระชน เพื่อกระทำให้ทุกชนชาติเป็นคนชอบธรรม ให้พ้นบาปและคำสาปแช่ง ให้พ้นบึงไฟนรก ลูกขอรับพระเยซู มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดตลอดไป ขอพระองค์ทรงอวยพรชัย ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อ ขอบพระคุณพระเจ้า กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า ปรบมือถวายเกียรติพระเจ้า ปรบมือลูกพระเจ้าคนใหม่ยินดีด้วยนะ เลิกบาปให้หมด ชั่วร้ายต่างๆ มิจฉาชีพกลับใจเลย ยาเสพติดเร่งกลับใจเลย ไม่งั้นไม่ทันแล้ว เวลาจะหมดแล้ว พินาศพินาศเหมือนเมืองบาบิโลน เก็บเรียบกวาดเนียนแปลบ พระเจ้ากวาดนะ ไม่ใช่ไม่เป็นกวาด ไม่เป็นไม่มีสิทธิ์ รับใช้พระเจ้าอย่างเดียว ไม่เป็นมีหน้าที่รับใช้พระเจ้าอย่างเดียว พระเจ้าตรัสผ่านไม่เป็น ไม่เป็นพูดบอกอย่างเดียว ไม่เป็นไม่มีสิทธิ์ที่จะไป กวาดล้างอะไร ใครเพ นะคะอ่าขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนอ๋อขอแจ้งนะ เปลี่ยนชื่อจากครูเพ็ญเป็นณัฐวรรณแล้ว เพราะว่าทางเฟซเขาประกาศบอกว่าต่อไปให้เป็นภาษาอังกฤษหมดพี่น้อง ฉะนั้นใครชื่อภาษาไทยอยู่ เปลี่ยนเป็นอังกฤษนะคะ ใครเขียนภาษาอังกฤษไม่เป็นก็โทรมาถามไม่เป็น เพราะว่าต้องภาษาอังกฤษเพ เดี๋ยวนี้เพราะทางเฟซทางไลน์เขาแจ้งก่อนปีใหม่นี้เขาจะเช็คไงบุคคลไหนที่ว่ามีชื่ออยู่ไม่ตรงอะไรแบบเนี้ยนะต้องชื่อให้ตรง ชื่อให้ตรงกัน เป็นคนจริงกัน ไม่ใช่คนขี้โหกัน นึกออกไหม เอาชื่อเล่นมาก็ไม่เอา เมื่อก่อนไม่เป็นใส่ชื่อเล่นเฟซหนึ่งอีกเฟซนะชื่อจริง อ่าทีนี้เขาเขาบอกว่าต้องชื่อจริง แล้วก็นามสกุลอะไรให้ถูกต้อง เขาจะเช็คเช็คเช็คละเอียด ทีนี้ละเอียดยิบอะพี่น้องนะก็ นั่นแหละทำตามเขา เฟซจะได้ยืนยงต่อไป เฟซเราก็จะได้ยืนยงแล้วใครเอ่อเกี่ยวกับต้องถ่ายทอดสดกันพี่น้องและลูกศิษย์และพี่น้อง เอฟ ซี คนติดตามเยอะ นะ เราก็เปลี่ยนเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงเสียทุกคน แล้วก็ เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะ บอกข่าวนะอ่าขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน พัดลม โดนพัดลมไม่ปือ ขอบคุณพระเจ้าทุกครั้ง อ้าวทีนี้อธิษฐานเพื่อประเทศไทยและประเทศทั่วโลกและพี่น้องที่เจ็บป่วยปีใหม่แล้วอย่าเจ็บป่วยเลยใครอยู่ในพระเยซูจะไม่เจ็บป่วย ต้องอธิษฐาน <coughs> อธิษฐานให้กันพี่น้อง <coughs> ยกเสียงขึ้นขออนุญาตใช้ภาษาพระวิญญาณภาษาแปลกๆที่พระเจ้าชักปากไม่เป็นให้พูดไม่ใช่บทสวดค่ะอุลกาเชลฮูโรฟอนังเซนานังฟอนังชินนังฟอนังเซขอไฟของพระเจ้าขอฤทธิเดชจากพระเจ้าจากสวรรค์มาช่วยลูกด้วยประกาศชื่อช่วยลูกๆทุกคนด้วยเถิดช่วยผู้ที่ทรง เลือกไว้ด้วยเถิดเพคะฮาเลลูยาประกาศโคเชช่วยพลเมืองสวรรค์ของพระองค์วลกาซิโนโกฟอนกาเซนานิโกฟอนกาซีเนี่ยกาซีโนโกฟอนกาซีโอพระบิดา ทั้งความมั่งคั่งเกียรติจากพระองค์ทรงครองอยู่เหนือทุกสิ่งฤทธานุภาพอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงกระทำให้ใหญ่ยิ่งและประทานกำลังแก่คนทั้งปวงบัดนี้ลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ทุกลมหายใจเพคะ ขอพระเจ้าโปรดช่วย ให้สงครามหมดไปการไหว้รูปเคารพหมดไปรากขมขื่นหมดไปแก๊งคอลเซ็นเตอร์หมดไปยาเสพติดให้หมดไปแก๊งที่ดักฟังเสียงให้หมดไปแก๊งสิ่งชั่วร้ายให้ พระเจ้ากวาดเหมือนเมืองบาบิโลนเพคะพระบิดาโปรดช่วยลูกด้วยเถิด ในการอธิษฐานเพราะคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังและเกิดผลให้พี่น้องอธิษฐานแบบนี้ทุกวันแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะได้หมดยาเสพติดจะได้เผาราบเรียบโอ้พระบิดาแผ่นดินสวรรค์เกิดทุกพื้นที่ทุกครัวเรือนจนสุดปลายแผ่นดินโลกโรคภัยไข้เจ็บขอพระเจ้าหยิบยกไปกวาดทิ้งไป หมดผีมารพระเจ้ากวาดทิ้งไปหมดเพคะผีมารชั่วร้ายเทพผู้ครองต่างๆที่โมหะมืดต่างๆจิตใจโลภโกรธหลงต่างๆพระเจ้าควักทิ้งให้หมดเพคะ เหมือนฟักหัวใจลูกทิ้งนั่นแหละเพคะโอ้พระบิดาพระกาลคชูฮุโกแล้วพระเจ้าเอาหัวใจใหม่ใส่มาแทนโอ้พระบิดาขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระองค์ไม่ใช่นั้นไม่ใช่ลูกเป็นคนอย่างนี้เมื่อก่อนลูกเป็นคนเร่อเป็นคนปากจัดแต่เดี๋ยวนี้พระเจ้าควักหัวใจทิ้ง เปลี่ยนแปลงหัวใจใหม่นั่นเองโอ้พระบิดาขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระองค์ขอพระเจ้าควักหัวใจคนไทยให้หมด ทิ้งให้หมด เอาหัวใจพระเจ้าใส่แทนไปคะโลโกโฟนังชีโนโกโฟนังเซนังชีโนโกโฟนังเซ โซโรโกชีโนโกโฟนังเซนังเซขอพระเจ้าเทพระพรลงมา แล้วก็เปลี่ยนเซนใหม่ให้กับคุณสมบูรณ์ไทยนคมด้วยคุณอารีด้วยน้องดำด้วย และลูกหลานทุกคนที่ฟังคลิปนี้เพคะประกาศชิกุโกโฟเรกเซโลฟวนังชีนันโกโฟเรกเซ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมนสิบนิ้วประนมและบังคมก็ลาต่อเจ้าลบมาฟังวาจาเศร้าเป็นนาเอ่ยว่าแม่เออฟังวาจาเศร้าเป็นนาเอ่ย ทุกศาสนาสอนให้ทำดีแต่พระเจ้านี้ทรงทำคนให้เป็นคนดีให้ทิ้งชั่วกลัวบาปทุกทีให้เป็นคนดีมีชีวิตนิรันดร์ไม่ให้โกรธไม่พูดร้ายไม่หยาบคายจิตใจสุขสันต์ไม่โกหกแต่ต้องรักกันตัวเก่านั้นและทิ้งไป สวมชีวิตใหม่ให้เหมือนพระองค์จิตซื่อตรงมั่นคงสดใส กำจัดสิ่งไม่ดีออกไป กำจัดสิ่งไม่ดีออกไปสวมชีวิตใหม่ให้เหมือนพระเยซูสวมชีวิตใหม่ให้เหมือนพระเยซูนะคะ ฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้า ไม่ขี้หลักไม่ขี้จรลาวกไม่เป็นคนพูดปดไม่กดไม่โกงไม่โกงไม่ดันไม่ตีรันฟันแทงไม่แหยงคนรักใครไม่ไหวรูปเคารพไรไรไม่หลวงประเวณีทำแต่ความดีอ่านพระคัมภีร์พระเจ้าอวยพรนะแม่เออพระเจ้าอวยพร พระเจ้าอวยพรทุกท่านที่แชร์คลิปนี้ต่อเป็นท่อพระพรค่ะ Grace be with you สวัสดีค่ะ